หมอปลายเตือนแรง อีก หนึ่งถึงสอง วัน อาจเกิดเหตุการณ์ใหญ่ วอนประชาชนอย่าเพิ่งนอนใจ คลื่นใต้น้ำจากชายแดน สัญญาณเตือนจากหมอปลาย สะท้อนความเปราะบางของประเทศ ท่านผู้ฟังครับ ในช่วงเวลาที่ประเทศกำลังเผชิญความผันผวนหลากหลายด้าน ทั้งทางเศรษฐกิจ การเมือง และสถานการณ์ระหว่างประเทศ เสียงเตือนจากผู้หยั่งรู้ หรือผู้มากด้วยญาณทัศนะ มักได้รับความสนใจอย่างยิ่ง มาจากบุคคลที่มีชื่อเสียง ด้านการสื่อสารกับพลังงานเหนือธรรมชาติ และเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง จากการทำนายเหตุการณ์ระดับชาติ ที่เกิดขึ้นจริงมาแล้วหลายครั้ง ครับล่าสุด หมอปลายได้ออกมาเตือน ถึงสถานการณ์ที่อาจจะลุกลาม ในลักษณะปะทะชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งอาจไม่ใช่แค่ข่าวลือ หรือการประเมินทางยุทธศาสตร์เท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่เธออธิบายว่าเธอเห็น ได้จากพลังงานที่รุนแรง และเคลื่อนไหวอยู่ในช่วงเวลานี้ ความตึงเครียดที่เธอพูดถึง ไม่ใช่เพียงแค่คำทำนายทั่วไปครับ แต่แฝงไปด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความกังวล ความหวาดกลัว และความห่วงใยต่อประชาชนในพื้นที่เสี่ยงโดยตรง หมอปลายได้พูดถึงคำว่า ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ที่หมอปลายกล่าวถึงในครั้งนี้ มันไม่ใช่เพียงคำเปรียบเปรยเพื่อสร้างความตื่นตระหนก แต่เป็นการสื่อถึงความรุนแรงที่อาจขยายวงกว้าง จนส่งผลต่อชีวิตของผู้คน ทรัพย์สินของประชาชน ความมั่นคงของรัฐ และแม้แต่การทูตระหว่างประเทศ คำเตือนของเธอจึงไม่ควรมองข้ามหรือเพิกเฉย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเกิดขึ้นในช่วงสถานการณ์ชายแดนบางจุด เริ่มมีความเคลื่อนไหวผิดปกติ ท่านผู้ฟังครับ จากบทสนทนาและคำพยากรณ์ของหมอปลายในครั้งนี้ ยังพาดพิงถึงประเด็นยุทธวิธี หรือเครื่องมือขนาดใหญ่ที่อาจถูกนำมาใช้ ซึ่งเธอย้ำว่าเป็นของฝั่งไทยเอง สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญว่า ประเทศไทยพร้อมจะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หรือไม่ และควรเลือกความสงบผ่านการใช้เหตุผล หรือจะปล่อยให้สถานการณ์ลากยาว ด้วยความรุนแรงซ้ำซาก การที่หมอปลายเน้นว่า ให้ประชาชนห่วงชีวิตตัวเองก่อน ห่วงบ้านทีหลัง จึงไม่ได้เป็นเพียงคำพูดเพื่อเร้าอารมณ์ แต่เป็นการเรียกร้อง ให้เกิดสติร่วมกันในสังคม ท่ามกลางยุคสมัย ที่สงครามไม่ควรเป็นคำตอบของความขัดแย้งใดอีกแล้ว ท่ามกลางสถานการณ์บ้านเมือง ที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ทั้งการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ความขัดแย้งชายแดน และความรู้สึกไม่มั่นคงในหมู่ประชาชน ล่าสุด หมอปลายพลายกระซิบ หมอดูชื่อดังที่มีชื่อเสียงจากการสื่อสารกับยมทูต ก็ได้ออกมาให้คำเตือนอย่างเงียบๆ แต่ชัดเจนว่า อีก หนึ่งถึงสอง วันนี้ อาจจะมีเหตุการณ์ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ซึ่งสร้างความตื่นตัว ให้กับผู้ที่ติดตามคำทำนายของเธอ มาอย่างต่อเนื่อง แม้ช่วงนี้หมอปลายจะค่อนข้างเงียบ ไม่ออกมาแสดงท่าที หรือทำนายอย่างเปิดเผยเหมือนที่ผ่านมา แต่เมื่อผู้สื่อข่าวมีโอกาสได้พบตัว จึงไม่พลาดที่จะสอบถาม ถึงสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบัน รวมถึงคำถามสำคัญ ที่อยู่ในกระแสสังคมออนไลน์อย่าง ติ๊กต็อก นั่นคือ ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของไทย หมอปลายเผยว่า ดวงเมือง ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เมื่อประมาณสองสัปดาห์ก่อน ซึ่งส่งผลต่อการบริหารประเทศโดยตรง และเป็นไปได้ว่าการบริหารขณะนี้ อาจไม่ได้มาจากตัวนายก ที่เห็นอยู่เบื้องหน้าเสมอไป แต่อาจมีบุคคลที่อยู่เบื้องหลัง ที่กำลังดำเนินงานอย่างเงียบๆอยู่ณเวลานี้ โดยระบุว่า ตัวจริงจะขึ้นมาอย่างเด่นชัด ก็คงในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม ปลายปีนี้ครับ แล้วเธอยังกล่าวอย่างชัดเจนว่า นายกรัฐมนตรีคนใหม่ จะเป็นผู้ชาย ที่มีความแข็งแรง คล่องตัว อย่างวิ่งได้ ถือปืนได้ และมีทักษะการพูดที่ชัดเจน แต่ก็ได้ฝากความกังวลไว้ อย่างน่าสะเทือนใจว่า หากผู้นำคนนี้ขึ้นมาจริง สิ่งที่น่าห่วงมากๆ คือความเอาแต่ใจ และการตัดสินใจที่ขาดเหตุผล ซึ่งอาจนำมาซึ่งความเดือดร้อนต่อประชาชนทั่วไป ครับ ในประเด็นเรื่องของความไม่สงบ ที่อาจเกิดขึ้นระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกัมพูชา หมอปลาย ก็ไม่ได้ฟันธงหรือระบุชัดเจน ว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นแน่นอนในทันที แต่กล่าวในลักษณะเตือนภัย ว่าพลังงานบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวแรงมาก และอาจนำไปสู่เหตุการณ์รุนแรงได้ในระยะสั้นอีกครั้ง เธอได้ทิ้งท้ายด้วยคำขอที่จริงใจว่า ขอให้เหตุการณ์ใดๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้น เบาบางลง และจบลงอย่างรวดเร็ว เพราะไม่ว่าจะเป็นสงครามหรือความขัดแย้งใดๆ ล้วนก็สร้างความสูญเสีย และส่งผลกระทบต่อชีวิตประชาชนที่บริสุทธิ์ ซึ่งไม่สมควรจะเกิดขึ้น ในยุคที่โลกควรจะศรีวิไลแล้ว การใช้ช่องทางการทูตเพื่อแก้ไขปัญหา จึงควรจะเป็นแนวทางหลัก แทนที่จะจบด้วยความรุนแรง หรือการใช้กำลังทางทหาร ท่านผู้ฟังครับ หมอปลายเตือนแรง อาจเกิดเหตุปะทะใหญ่ใน หนึ่งถึงสอง วัน ขอให้ชาวบ้านอย่าเพิ่งห่วงทรัพย์สิน ให้ห่วงชีวิตตนเองก่อน ภายใต้บรรยากาศบ้านเมือง ที่ยังคงตึงเครียดในหลายมิติ ล่าสุด หมอปลายพรายกระซิบ หมอดูผู้เป็นที่รู้จัก จากการทำนายเรื่องใหญ่ๆระดับประเทศ ก็ได้ออกมาเตือนถึงสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า โดยเฉพาะความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งมีแนวโน้มจะลุกลาม และทวีความรุนแรงมากกว่าครั้งก่อนๆ หมอปลายได้ใช้คำว่า ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ซึ่งอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ พร้อมทั้งย้ำกับประชาชนในพื้นที่ชายแดนว่า อย่าเพิ่งห่วงทรัพย์สินหรือบ้านเรือน แต่จงให้ความสำคัญต่อชีวิตตนเองก่อน เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น อาจนำมาซึ่งการสูญเสีย เลือดเนื้อ และอาจจะโหดร้ายกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เธอได้เปิดเผยว่า จากสิ่งที่เธอเห็นทางพลังงาน หรือสัมผัสบางอย่าง เหมือนจะมีบางสิ่งขนาดใหญ่ หนัก และแข็งแรง ถูกเตรียมพร้อมไว้แล้ว โดยสิ่งนั้นจะไม่ถูกใช้ออกมาในทางยุทธวิธี และนั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้เธอกังวลเป็นพิเศษ ตัวกิมมิคยังไม่เริ่ม ยังไม่ออก แต่คิดว่าต้องใช้ ถ้าไม่ได้ใช้ปีนี้ แล้วจะใช้ปีไหนล่ะ ประโยคที่แฝงด้วยความในว่า ทางฝั่งไทยเอง อาจมีการเตรียมยุทธวิธี หรืออาวุธบางอย่างไว้แล้ว และมีแนวโน้มว่าอาจต้องหยิบขึ้นมาใช้อย่างหลีกไม่ได้ อย่างไรก็ตามครับ หมอปลายยังฝากความหวังว่า หากยังไม่ใช่ตอนนี้ อาจเก็บสิ่งเหล่านั้นไว้เป็นบทเรียน ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา แทนที่จะต้องใช้มันในสถานการณ์จริง ซึ่งจะส่งผลเสียอย่างมหาศาลต่อประเทศและประชาชน แม้สุดท้ายแล้ว เธอเชื่อว่าเหตุการณ์ทั้งหมดจะสงบลงได้ แต่กว่าจะไปถึงจุดนั้น ก็จะต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก ซึ่งอาจกระทบไปถึงความสัมพันธ์ทางการทูตกับประเทศอื่นๆ และคาดว่าเหตุการณ์ทั้งหมดน่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน จึงจะคลี่คลายลงได้อย่างเป็นรูปธรรม ท่านผู้ฟังครับ ห้าคำเตือนสำคัญจากหมอปลาย เธอได้บอกไว้ว่า อย่างแรก ชาวบ้านในพื้นที่ชายแดน อย่าประมาท ให้ระวังเรื่องชีวิตมากกว่าทรัพย์สิน อย่างที่สอง อาจมีการปะทะขนาดใหญ่ใน หนึ่งถึงสอง วันนี้นะ สาม ประเทศไทยอาจมียุทธวิธีที่ถูกเตรียมไว้ และอาจถูกนำมาใช้จริง อย่างที่สี่ หวังให้เหตุการณ์นี้ผ่านไปโดยไม่ต้องสูญเสียมากมาย แต่อย่างที่ห้า คาดว่าจะใช้เวลาราวหนึ่งเดือนกว่าจะเข้าสู่ภาวะปกติ ท่านผู้ฟังครับ คำถามสำคัญที่ยังค้างคาใจ ใครหลายคนในเวลานี้ ก็คือจุดจบของความขัดแย้ง บริเวณชายแดนระหว่างประเทศไทยกัมพูชา ว่าจะยุติลงเมื่อใด นี่คือสิ่งที่ประชาชนทั้งสองฝั่งชายแดน ต่างเฝ้ารอคอยด้วยความหวัง ความหวังที่จะเห็นสันติภาพกลับขึ้นมาอีกครั้ง แม้ว่าคำทำนายจากหมอปลายพรายกระซิบจะสร้างความตื่นตัวในสังคม แต่เจตนาของเธอก็ไม่ใช่เพื่อก่อให้เกิดความตื่นตระหนก หากแต่เป็นการส่งสัญญาณเตือน เตือนให้เราทุกคนมีสติ รับมือกับสถานการณ์ และเฝ้าระวังอย่างไม่ประมาท เพราะในสถานการณ์เช่นนี้ หากเพียงพริบตาเดียวของความประมาทเกิดขึ้น สิ่งที่สูญเสียอาจไม่ใช่เพียงแค่ทรัพย์สินหรือเขตแดน แต่มันคือชีวิตของบุคคลที่อยู่ท่ามกลางไฟแห่งความขัดแย้งนั่นเอง
อนาโปโหติคันติโก ผู้มีความอดทนย่อมเป็นที่ชอบใจของบุคคลอื่น ช่องคิดดีทำดี Channel ขอขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ